Everybody put your hands in the air.
สวัสดีครับวันนี้ทุกคนอยู่ผมนะครับ Toey Channel ครับวันนี้ผมจะมาทำสเต็กปลาแซลมอนนะครับเดี๋ยวเรามาลองทำกันว่ามันจะเป็นยังไงผมก็ไม่เคยทำนะครับทำผิดทำถูกก็แนะนำกันด้วยเอาละครับ ติดแก๊สครับนี่ครับน้ำมันมะกอก ใส่น้ำมันมะกอกนะครับ ยี่ห้อนี้ไม่รู้ว่าใส่เกลือก่อนหรือใส่เกลือทีหลังแต่ผมจะใส่เกลือก่อนเพื่อให้แบบว่าน้ำมันมันมีรสชาติเสียง ก็ ผมก็ไม่เคยทำนะครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับในการทำปลาแซลมอน ไฟอ่อนครับไฟอ่อนสุดเลย เพราะเรากลัวนะครับไม่ใช่อะไร นี่ครับเป็น ทำไมผมถึงไม่ทำชิ้นเดียวครับเพราะว่าการทำ2ชิ้นนี่มันจะได้เป็นเนื้อคู่นะครับ เป็นไงที่รักมุกนี้เป็นไง ได้ปะ เป็นไงล่ะทุกคน
เราเอาน้ำมันเข้าไปหาหนังมันได้ไหม
ทุกคนว่าจะได้กินหรือจะได้ทิ้ง สิ่งที่ผมกลัวที่สุดคือการติดกระทะแต่ว่าดูดิมันไม่ติดนะเนี่ยมันไม่ติดนะเนี่ย กรอบหรือยังทุกคน อุ้ยเหลืองมากเลยอ่ะ อุ้ยโคตรน่าทานอ่ะ เดี๋ยวเราพลิกเลยนะ เนื่องจากแซลมอนเรามันใหญ่เราต้องทั้งสี่ด้านอุ้ยดูหนังกันสิ ดูหนังมันสิทุกคน น่าทานมากเลยครับ ผมขอพลิกด้าน ดูสิ โคตรสวยเลย ดูหน้าแดงๆนะดูดิ จับยังไง อุ้ย ดูด้านนี้ดูด้านนี้ ดูด้านนี้ของมันสิทุกคนโอ้มันน่าอร่อยมากเลย รสชาติไม่เท่าไหร่นะครับความตั้งใจอ่ะ คะแนนความตั้งใจเนี่ยคงจะ100นะครับ รสชาติเราก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอ้สเต็กทูน่า สุกนะสุกหมดเลยอ่ะเนาะ
ถูกไปอ่ะ
มันไม่เห็นนะบูอ่ะ
ไม่เป็นไร
อร่อยอร่อย
เห็นนะได้ไหม
อร่อยอยู่
นะเจ้าอย่างเดียวเลย
หนังปลาไปไหนแล้ว
กินไปแล้วเมื่อกี้
ว้าย
หนังปลากินไปแล้ว
และเชน
ถ้าไม่มีพริกไทยเลยต้องซื้อพริกไทยอ่ะ
เสือ
อยากกินปลาแซลมอนอ่ะ เปิดสิ มาครับแซลมอนครับ แซลมอน
ถ้าโดนทำทูน่าได้เหมือนแซลมอนก็คงดี
ก็แซลมอนนะก็แซลมอน มันก็รสชาติออกแซลมอนแซลมอน แต่ว่าทูน่าผมชอบนะ พอมันไปโดนความร้อนแล้วมันก็แข็งอ่ะ มันไม่เหมือนว่าเนื้อปลาทั่วไปที่มันเปื่อย
ด้วน
มันร่วนอ่ะแต่ว่าทูน่าเนี่ยพอไปโดนความร้อนแล้วมันก็แข็ง
Thank you
ผมชอบนะ มันก็อร่อยนะทูน่าอร่อยอยู่
ไปเล่นรถไฟหิมะกันดีกว่า
ทั้งดิบและทั้งสุกก็อร่อย
ไข่อร่อยมาก
กินอีกไหม
อันนี้คือแซลมอน
แล้ว
ไอเติ้ลกินไข่อีกไหมครับ
อาจารย์ไปครับ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้นะครับแซลมอนสุด love นะครับ ความตั้งใจให้10รสชาติอาจจะ a little bit หน่อยๆนะครับก็อย่าลืมนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
เอาไหมคะไม่เอาเอาแต่ไข่ใช่ไหม
นี่ไตเติ้ลก็ลดน้ำหนักเหมือนกันใช่ไหมลูก ไตเติ้ลก็กินลูกกินช่วยน้ำปูน้ำปูกินไม่หมดหรอก ลองหนังดิตัวลองกินหนังดิ
ถ้านะบูกินหมดเดี๋ยวนะบูกินไม่ไหว
กินแล้วมากินอยู่
น้ำปูอ้วนถ้าน้ำปูกินหมดเดี๋ยวน้ำปูอ้วนใช่ไหม เดี๋ยวมาลองชิมหนัง ที่บอกว่ามันกรอบๆนี่มันจะเป็นไง กินปะ
อืม
หนูชอบกรอบๆอ่ะ
ผักไหม
เป็นไง กรอบ
อันนี้ปลา
กรอบกรอบ
แครอทไหม เห็นแครอทไหม โดนกินใจไปแล้ว
แต่ก็ตั้ง
อะไรให้กรอกให้หมด
อ๋อนี่ไงไส้กรอก
อะไรไข่เหรอ
ไส้กรอกเขาบอกว่าเขาไม่กินนะครับเดี๋ยวเรากิน
เหมือนที่นักได้กินแซ่บกรอบเหมือนคนเชียง
ก็หนูถึงถามว่ามันคือกุนเชียงเหรอ
เอาปะ ไส้กรอกเนี่ยถือไว้ เอาถือไว้
เก็บไปให้ใคร
ถือไว้ให้ตัวเอง
อย่า
กินได้ กินได้เลย
เอาไข่ไหม
เอาไข่ไข่อร่อยมาก ไข่นี่คือเขาทำเองนะครับ <laughs> เออนี่อยากเอาอันนี้เห็นปะล่ะ
อยากเอาอันนี้
โอเค
ไตเติ้ลยังชอบเลย เนาะ ไตเติ้ลชอบใช่ไหมลูก ไตเติ้ลขอถ่ายคลิปไว้หน่อย
แต่เราก็เกิดแล้วเกิด
ไม่มาเห็นน้องเติ้ลนี่แหละเร็วๆมาจะให้แม่เปิ้ลจะถ่ายให้แม่เปิ้ล น้องเติ้ลชอบอะไรลูก น้องเติ้ลชอบอันไหนชี้ชี้ เออน้องเติ้ลกินไข่อร่อยว้ายอันนั้นคือร้อนใช่ไหมลูก ร้อนใช่ไหม
กินน้ำกินน้ำ
มากินน้ำ
ทำได้แล้วมาม่า
เป็นไงบ้างคะ
อร่อย
อร่อยคืออะไรคะ
อร่อย
ช่วยนิยามคำว่าอร่อยหน่อยครับ
ของมันอร่อยอยู่แล้ว ปลาทูน่าเนื้อสร้างตัวเองแซลมอนมันก็อร่อย ไข่ก็ปรุงดี ผักไม่
สรุปแล้ว
อาหารมันอร่อยด้วยตัวมันเอง
ทีหลังก็ทำกินเองนะ ฮะ โอ้ แต่ได้มากินปลา หนึ่งก้อนด้วย
กินแซลมอนไหมคะไตเติ้ล กินได้ไหม ปลาแซลมอน หรือเอาไข่ด้วย
เอาไข่ด้วย
โอเคอันกินนี้ก่อน แล้วก็ไข่
ทำไมไม่ใช้ช้อน
<laughs> ผิดด้วยเหรอ เอาใหม่อ่ะเอาใช้ช้อนนะ
ไตเติ้ลชอบไหมลูกปลาแซลมอน
นี่
ชอบปลาแซลมอนไหมครับ
one two three four อ๋อ
เป็นแต่แซ่บแต่เนาะ โอ้ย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 ไปหาอะไรปลาแซลมอนไม่มีหรอกในนั้นน่ะ
เอ้ยเดี๋ยวนะ แครอทไปไหนวะ
พี่กินแล้วไหม
เอารองเท้าไปเก็บ
ผักมันไม่
ไม่อยาก
โอ้ย
แต่ได้อยากกิน
ได้ ไม่ข้างเดียว
ปลาทูน่าใช่ไหมเอาอีกไหม
เอาไข่
เอาปลาด้วยไหม
ไม่
เอาจะไข่เนาะ
เอาไปขาย
ปลาทูน่าชิมหรือยัง ชิมปลาทูน่าหรือยัง
ไม่นี่นะ
ลองชิมดูสิ ชิมดูก่อนว่าอร่อย
อันไหนอร่อยสุดชิ
สองอันนั้นอันไหนอร่อย มีสามอันเนี่ยหนึ่งสองสามอันไหนอร่อยเลือกได้สองอย่าง แซลมอนอร่อยใช่ไหม เขียวอยู่
เนี่ยพูดทำคำเล็กๆให้
ไหนดูอะไรติด
ปลาแล้วก็ไข่เนอะลูก
ยุงกัดเหรอ
อืม
ยุงกัดจมูกด้วยเนี่ย ไปทำยังไงให้ยุงกัดจมูก ฮะ โอ้ยยุงมาหอมแก้มหรือเปล่า อะ ยุงมาหอมแก้มจะให้ใครหอมนะ เดี๋ยวโมเดลจะไม่ได้หอม
อ่ะได้แล้ว
ทำไมกินเก่งจังเลย ฮะ พูดซ้ายตูดเว้ย
อ่ะก็ สุดน่าอร่อยใช่เหรอ
แม่ยังไม่มาเลย
อะไรนะ
แม่